เต็มเต็มเลยฮะสองเกตสองเลข สามตัวนะสามตัวตรงนะครับถามว่าซื้อบาทหนึ่งเนี่ยจ่ายสี่บาทห้าสิบห้าร้อยถ้าอยู่ในเว็บไซต์เถื่อนครับจ่ายบาทละเก้าร้อยคิดดูครับซื้อหนึ่งบาทเนี่ยฮะได้เก้าร้อยใครจะไม่ซื้อเลยครับเมื่อเขาซื้อเขาเสี่ยงแล้วเนี่ยเจ้ามือหวยต้องจ่ายครับวันนี้ผมบอกทางออกให้เจ้ามือหวยนะฮะถ้าได้ยินคลิปผมอยู่คุณรีบเคลียร์ชาวบ้านซะ รีบจ่ายเงินชาวบ้าน ครับสวัสดีครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติออกมาพูดมาคุยในประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นจริงในสังคมไทย หลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นมากมายในกรณีที่เกิดการ วิพากษ์วิจารณ์กรณีเกิดข้อพิพาทระหว่างเจ้ามือหวยเถื่อนกับลูกค้า นะครับเรื่องนี้หลายคนก็สงสัยว่ากรณีที่รัฐบาลนะครับเปิดให้มีการ จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือลอตเตอรี่ ซึ่งมีกฎหมายรองรับว่าถูกต้อง แต่ปัจจุบันนะฮะการแก้ไขปัญหาลอตเตอรี่เกินราคาขายเกินกว่าแปดสิบบาทต่อหนึ่งใบหนึ่งฉบับก็ยังแก้ไม่ได้ ก็ยังว่าล้มเหลวนะฮะรัฐบาลยังล้มเหลวประเด็นนี้ชัดเจนครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับถ้าพี่น้องเดินไปทุกแห่งหนตำบลนะฮะจะเจอพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่ ขายเล่นะครับ หนึ่งใบก็หนึ่งร้อยบาทสองใบก็สองร้อยบาท แต่วันนี้ผอ.กองฉลากก็ออกมาบอกว่าไม่มีการขายลอตเตอรี่เกินราคา ก็เป็นเรื่องที่ต้องว่ากันไปนี่คือสังคมไทยครับชอบตอแหลแล้วก็บางทีผู้บริหารก็ไม่สามารถที่จะดำเนิน การเรื่องบางเรื่องให้ถูกต้องตามกฎหมายได้เนื่องจากว่ากองฉลาก ซึ่งเป็นที่ ซ่องสุมของใครครับนักการเมืองและก็ข้าราชการประจำระดับใหญ่ๆที่เข้าไปหาผลประโยชน์อยู่ในกองฉลาก แต่ประเด็นวันนี้ที่ผมมาพูดประเด็นคือหวยเถื่อนเจ้ามือหวยเถื่อนก็มีทั่วประเทศทุกแห่งหนตำบลครับ คำว่าหวยเถื่อนก็คือหวยที่ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลใช่ไหมไม่ใช่นะครับก็คือฉลาก นะที่เอาเลขท้ายสองตัวสามตัวนะครับมาเป็นหวย มันก็ผิดพรบการพนัน ถามว่า เส้นเลือดใหญ่ของตำรวจทุกสภ.และก็ทุกจังหวัดทุกอำเภอนั้น บอกได้เลยว่า คนที่เป็นเจ้ามือหวยเถื่อนนั้นก็คือเป็นสายเลือดใหญ่เส้นเลือดใหญ่ในการที่เก็บส่วย ในแต่ละงวดนะครับเดือนหนึ่งก็ออกสองครั้งนะครั้งกลางเดือนแล้วก็สิ้นเดือนนะต้นเดือนนะครับสิบหกกับวันที่หนึ่ง ก็เป็นประเด็นที่หลายคนบอกว่ามันเป็นกรณีที่รัฐบาลรู้ไหมเรื่องนี้รู้ แต่ว่าสตช.ตำรวจรู้ไหมรู้เพราะว่าการเก็บเงินจาก เจ้ามือหวยเถื่อนนั้นมันเป็นรายได้หลัก ของแต่ละสถานี ที่ต้องนำมาดูแลนะผู้กำกับลูกน้องและก็ส่งนาย ประเด็นที่เกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่แน่นอนครับเมื่อเจ้ามือหวยคิดที่จะเป็นนักเลงนะครับคือทำธุรกิจสีเทา ก็ต้องมีใจนักเลงถ้าหากว่า รับแทงนะครับจำนวนมากเขาบอกว่าบางข่าวก็บอกว่าเจ็ดสิบสองล้านบางข่าวก็บอกว่าเจ็ดสิบสี่ล้านบางข่าวก็บอกว่าสามสิบสี่ล้านนะจะเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าหากคุณรับแทงแล้วไม่จ่ายชาวบ้านถามว่าคุณมีความผิดไหมผิดครับ ผิดข้อตกลงเรื่องของนักเลงต่อมาถามว่าผิดกฎหมายไหมคุณผิดกฎหมายอยู่แล้วนะฮะในกรณีที่คุณมาเป็นเจ้ามือหวยเถื่อนนะครับคุณก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วในประเด็นที่ต้องถูกลงโทษตามพรบการพนันต้องห้ามครับตามบัญชีกขนะครับคือเรื่องหวยถ้าหากคนที่มาแทงก็คือลูกค้าลูกค้าก็มีความผิดสรุปง่ายๆผิดทั้งเจ้ามือและลูกค้าแต่โทษเนี่ยมันจะต่างกัน ตามพรบการพนันนั้นใครเป็นเจ้ามือหวยจะมีความผิดนะจำคุกตั้งแต่สามเดือนถึงสามปีขั้นต่ำคือสามเดือนจำคุกส่วนจะรอลงอาญาหรือไม่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับและก็มีโทษปรับด้วยผมจำไม่ได้ปรับเท่าไหร่นะครับไม่เกิน ห้าพัน หรือประมาณนี้นะครับส่วนลูกค้าที่ไปแทงกับเจ้ามือก็มีความผิดจำคุกไม่เกินสามปีมีโทษปรับด้วยตั้งแต่ห้าร้อยบาทถึง ห้าพัน บาทก็ประมาณนี้ คือประเด็นสำคัญวันนี้ หลายคนบอกว่าแล้วลูกค้าไปแทงแล้วเจ้ามือไม่จ่ายนั้นสามารถดำเนินการกับทางเจ้ามือได้ไหมเบื้องต้นนะฮะการที่อะไรก็ตามที่กฎหมายห้าม และเป็นวัตถุประสงค์ต้องห้ามโดยผลกฎหมายนั้นถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดถือว่าไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรง เรื่องนี้ลูกค้าที่ไปแทงหวยกับเจ้ามือหวยนั้นไม่สามารถฟ้องร้อง กับตัวเจ้ามือหวยได้ เป็นหนี้การพนันนั้นไม่สามารถฟ้องร้องได้พูดง่ายๆนะครับกฎหมายห้าม คือเขียนไว้ชัดเจนว่าเป็นกฎหมายที่ห้ามไว้นะครับไม่ใช่ห้ามห้ามไม่ห้ามฟ้องนะฟ้องได้แต่ว่าเป็นหนี้ที่ไม่ได้รองรับไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็คือศาลไม่สามารถบังคับให้เจ้าหนี้ ให้ลูกหนี้หรือเจ้ามือหวยชำระหนี้ได้แต่ประเด็นสำคัญนะครับพี่น้องประชาชนที่รักครับถ้าหากว่าเจ้ามือหวยไม่ยอมจ่าย หรือจ่ายไม่เพียงพอหรือจ่ายไม่ครบ ทางลูกค้าก็มีสิทธิ์ในการที่ไปทวงปกติครับนั่นคือเรื่องของการ แทงหวยก็ต้องได้รับเงินในกรณีถูกรางวัล ถ้าหากไม่จ่ายเขาก็ไปทวงทวงเสร็จไม่จ่ายมีอย่างเดียวครับผมแนะนำ ลูกค้าไปร้องทุกข์กล่าวโทษได้เลย คือร้องทุกข์กล่าวโทษต้องเป็นผู้เสียหายแต่กรณีนี้ถ้าหากลูกค้าอยาก ดำเนินคดีกับเจ้ามือทำได้ไหมได้ ก็ไปกล่าวโทษบอกว่าฉันนี่เป็นคนแทงหวยกับนายกอไก่ขอไข่ตระกูลใหญ่ก็ช่าง แทงเท่านั้นเท่านี้และเขายอมจ่ายยืนยันว่าแทงจริงจ่ายเงินจริงนะฮะ ดังนั้นก็มีความผิดทั้งคนรับแทงก็คือเจ้ามือและ ผู้เป็นลูกค้าคือคนแทงแต่โทษของเจ้ามือนั้นจะสูงกว่า คือจำคุกตั้งแต่สาม สามเดือนถึงสามปีและปรับด้วย ถ้าหากมีผู้เสียหายนะฮะที่เป็นกรณีดังกล่าวนั้นใครคือผู้เสียหายแน่นอนครับทางนิตินัยคือรัฐเป็นผู้เสียหาย เป็นความผิดอาญาแผ่นดินนะฮะรัฐคือผู้เสียหายแต่พี่น้องประชาชนที่แทงหวยแล้วไม่ได้รับเงินนั้นคือเป็นใครครับก็เป็นพยานนะฮะเป็นพยานยืนยันว่าฉันก็เสียหายแต่เป็นกรณีฉันเสียหายโดยรัฐเป็นผู้เสียหายโดยตรง เราก็ไปให้การกับตำรวจยืนยันว่า ตระกูลใหญ่เป็นนักการเมืองใหญ่รับแทงแล้วไม่จ่ายและประเด็นต่อมานะครับกรณีการกระทำความผิดของเจ้ามือหวยเนี่ยนะครับมันเข้าข่ายฟอกเงิน นะครับพรบว่าด้วยความผิดการปราบปรามการฟอกเงินนะครับมาตราเจ็ดนะครับ มาตราห้าวงเล็บเจ็ดวงเล็บเก้านะครับประมาณนี้ผมจำไม่ผิดนะครับก็เป็นกรณีที่เป็นความผิดเกี่ยวกับการพนันที่มีวงเงินแต่ห้าล้านขึ้นไปผมว่าเจ้ามือคนนี้นะครับไม่ธรรมดาแน่นอนต้องมีการรับแทงจ่ายกันเกินห้าล้าน ก็เข้าข่ายความผิดฟอกเงิน และก็ต้องดำเนินคดีและประการสำคัญที่ต่อมาที่สุดนะครับวันนี้ คนที่จะโดนหนักที่สุดนั้นคือตำรวจซึ่งเป็นคนรับสวยผมบอกเลยครับว่าตำรวจปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าไม่รับสวยแต่วันนี้สังคมเห็นแล้วว่าเหตุเกิดที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ต้องมีคนรับบาปนะฮะเป็นแพะรับบาปเพราะอะไรครับเมื่อชาวบ้านยืนยันชัดเจนว่าไปแทงหวยกับนายกอไก่ นายกอไก่ต้องตกเป็นจำเลยทันทีในกรณีไหนครับเป็นกรณีจัดให้มีการเล่นการพนันนะฮะถ้าหากตำรวจซึ่งเป็นผู้บังคับการผู้กำกับการไม่ดำเนินคดีกับเจ้ามือหวยและลูกค้าที่ไปทวงเงินกับเจ้ามือหวย ก็โดนข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด มีเจตนาชัดแจ้ง นะเจตนาที่จะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะเป็นข่าวดังไปทั่วโลกนะฮะอย่าลืมนะครับว่าความผิดอาญาแผ่นดินนั้นเมื่อปรากฏข้อเท็จจริงว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นเป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงาน ซึ่งรัฐเป็นผู้เสียหายโดยตรงต้องสืบสวนนะฮะและก็สอบสวนพยานต่างๆและก็ดำเนินคดีกับเจ้ามือ และก็ลูกค้าที่ไปทวงวันนี้คนที่ตกเป็นจำเลยสังคมเร็วที่สุดนั่นคือตำรวจนะครับฝากถึงผู้กำกับการตำรวจเมืองแพร่นะครับต้องรีบดำเนินการนะฮะวันนี้ถ้าหากคุณไม่มีการตั้งคดีขึ้นมาดำเนินคดีกับเจ้ามือหวยหรือใครก็ตามที่ชาวบ้านอ้างว่าเป็นเจ้ามือหวยและชาวบ้านไปแทงหวยและไม่จ่ายเขาเนี่ยนะครับก็ต้องดำเนินการ ตามกฎหมายตามพรบการพนันจัดให้มีการเล่นการพนันโดยไม่รับอนุญาต และฝ่าฝืนต่อกฎหมายมีความผิดนะครับมีความผิดชัดเจน วันนี้สิ่งที่พี่น้องประชาชนบีบและก็บังคับให้เจ้ามือหวยจ่ายได้นั้นคือ ผมฝากไปถึงพี่น้องประชาชนที่แทงหวย นะฮะเป็นลูกค้าอย่ากลัวครับวันนี้ต้องกระชากกระชากหน้ากากของเจ้ามือหวยออกมาให้ได้ คือไปร้องทุกข์เลยนะไปกล่าวโทษโทษทีฮะไปกล่าวโทษว่ามีความผิดเกิดขึ้น นะฮะเกิดขึ้นนะที่นะตำบลล่องอะไรจำไม่ได้ฮะแล้วก็อำเภอเมืองแพร่ มีเจ้ามือหวยรายใหญ่เป็นผู้มีอิทธิพล เป็นเจ้ามือหวยเถื่อนรับแทงหวยแล้วไม่ยอมจ่ายแทงได้แล้วไม่ยอมจ่าย ฉันยินดีถูกดำเนินคดีนะฮะคนที่จะน่าสงสารที่สุดคือใครครับก็คือชาวบ้าน หนึ่งเงินค่าแทงหวยก็ไม่ได้คืน นะฮะอย่าลืมนะครับว่าแทงหนึ่งบาทได้เจ็ดสิบบาทนะครับแทงร้อยบาทได้เจ็ดพันคนละร้อยบาทสิบคนก็หนึ่งพันร้อยคนก็เท่าไหร่นะครับมันเงินจำนวนมหาศาลเจ้ามือหวยเถื่อนนะครับหนึ่งไม่จ่ายเขาเงินก็เอาเขาไปแล้ววันนี้มาตบัดสัตว์นะครับไม่ใช่นักเลงพอ นะฮะคุณจะยึดอยู่วงการสีเทาเนี่ยคุณต้องนักเลงพอ ผมบอกเลยว่าไม่มีตำบลไหนอำเภอไหนจังหวัดไหนที่ไม่มีการขายหวยเถื่อนในประเทศไทย นะครับเรื่องนี้ผมรู้ดีครับ ผมรู้ดีฮะ เพราะอะไรครับก็เป็นเรื่องจริงนะฮะถามว่าตำรวจคนไหนมาสาบานว่าในพื้นที่ผมไม่มีการขายหวยเถื่อนนะถ้าหากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงตายทันทีภายในสามวินาทีเพราะว่าขายทุกที่จริงไหมฮะดังนั้นตำรวจต้องออกมาทำงานครับวันนี้ฝากถึงผบตรนะครับนะจากท่าน สุวัฒน์ยอดแจ้งสุขต้องสั่งการลงไปที่ผู้บังคับการตำรวจเมืองแพร่จังหวัดแพร่แหละและสั่งการลงไปที่ผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองแพร่ ดำเนินคดีกับเจ้ามือหวย และดำเนินคดีกับชาวบ้านที่ไปเรียกร้องให้เจ้ามือหวยจ่าย ไม่เป็นไรครับนะเพราะว่ามันจะไม่เป็นคดีตัวอย่าง วันนี้และก็ตั้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมคือเรื่องของการฟอกเงิน นะฮะอย่าลืมว่าอย่าลืมนะครับกฎหมายไทยนั้นเป็นระบบกล่าวหาเมื่อคุณเป็นเจ้ามือหวย และมีคนแทงหวยจำนวนมาก เราสันนิษฐานไว้ก่อนว่าน่าจะมีวงเงินเกินห้าล้าน ถ้าเกินห้าล้านมันก็เข้าข่ายฟอกเงิน มูลฐานความผิดนะครับ มาตราห้าวงเล็บเก้าใช่ไหมฮะตรงนี้ชัดเจนเลยพี่น้องครับถ้าหากจะไม่ผิดมาตราสามวงเล็บเก้านะฮะอนุอนุอนุเก้านะครับอันนี้ผมก็ไม่ดูกฎหมายเพราะ มันก็คือชัดเจนครับผิดฟอกเงินแน่นอนแหละครับนะฮะอนุเก้าชัดเจนว่าจัดให้มีการเล่นการพนันพรบการพนันแต่ว่าทางอิเล็กทรอนิกส์หรือทางตรงในกรณีเป็นเจ้ามือหวยก็โดนอยู่แล้วนะครับสิ่งสำคัญวันนี้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแพร่ที่รักครับผมเสียดายจังเลยว่าวันนี้ผมอยู่ไกลเหลือเกินอยู่จังหวัดศรีสะเกษถ้าผมอยู่เมืองแพร่นะวันนี้ผมลุยสภ.เมืองแพร่ให้แล้ว ผมจะบอกให้ตำรวจนะผู้กำกับนี้มารับนะครับ นโยบายจากประชาชนตำรวจนะอย่าลืมนะเป็นผู้รับใช้ประชาชนนะฮะวันนี้ผมฝากถึงผู้กำกับสภ.เมืองแพร่นะฮะถ้าพี่น้องอยู่จังหวัดแพร่ได้ยินคลิปผมนะช่วยแชร์แล้วก็เอาไปให้ผู้กำกับดูด้วยว่าวันนี้ถ้าผู้กำกับไม่ดำเนินคดีกับเจ้ามือหวย นะในข้อหานะฮะจัดให้มีการเล่นพนัน แล้วก็ความผิดฐานฟอกเงินถือว่าผู้กำกับละเว้นกับหน้าที่พี่น้องครับวันนี้ก็มาพูดมาคุยในประเด็นที่พี่น้องอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเราเนี่ยนะกระทำความผิดด้วยและเราจะถูกดำเนินคดีไหมถูกครับ ถูกดำเนินคดีด้วย ทั้งเป็นคนเป็นเจ้ามือก็โดน ลูกค้าก็โดน แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมถามพี่น้องประชาชนที่สูญเสียเงินไปคนละสามร้อย ห้าร้อยคนละพันบางคนเนี่ยบอกว่าโอ้ยถูกกันเนี่ยเป็นล้านนะครับ เป็นล้านบาท เนื่องจากว่ารถฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงเนี่ยว่ามันเหาะได้ใช่ไหมเขาก็ซื้อกันทั้งหมู่บ้านศูนย์ สอง เจ็ด สองนะเต็มเต็มเลยฮะสองเจ็ดสองเลข สามตัวนะสามตัวตรงนะครับถามว่าซื้อบาทหนึ่งเนี่ยจ่ายสี่บาทห้าสิบ ห้าร้อยถ้าอยู่ในเว็บไซต์เถื่อนครับจ่ายบาทละเก้าร้อยคิดดูครับซื้อหนึ่งบาทเนี่ยฮะได้เก้าร้อยใครจะไม่ซื้อเลยครับเมื่อเขาซื้อเขาเสี่ยงแล้วเนี่ยเจ้ามือหวยต้องจ่ายครับวันนี้ผมบอกทางออกให้เจ้ามือหวยนะฮะถ้าได้ยินคลิปผมอยู่คุณรีบเคลียร์ชาวบ้านซะ รีบจ่ายเงินชาวบ้าน คุยกับชาวบ้านดีๆคือสังคมไทยนี่ครับพูดด้วยความตรงไปตรงมาคือเอื้อเฟื้อถามว่าผิดท้องที่แหละครับ ถามว่ารัฐบาลยังผิดเลยครับคนที่กำกับดูแลกองฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะลอตเตอรี่เนี่ยยังผิดเลย นะมันยังลอยหน้าลอยตาขายลอตเตอรี่เกินราคาเนี่ยอยู่ทุกห้องทุกแห่งหนตำบล แต่ไม่มีใครทำได้ไม่มีใครจับจับทำไมล่ะครับเพราะตำรวจเจ็บซวย นะฮะมึงต้องจ่ายส่วยให้กูนะงั้นกูไม่จับมึงนี่เรื่องจริงนะฮะ ตำรวจทุกสภ.เนี่ย จะขึ้นทะเบียนคนขายลอตเตอรี่ไปเลย ว่าในเขตอุทุมพรมีกี่คนมึงจ่ายคนละเท่านี้ นะฮะมึงรับมาเท่าไหร่แต่มึงต้องจ่ายกูรายเดือนสามเอ่อรายงวดนะฮะ สามร้อยห้าร้อย ถ้าหากไม่จ่ายนะครับตำรวจจับ เขาก็จะเช็คเลยว่าโอเคมึงชื่ออะไรนะเขามี list ไปเลยนี่คือเรื่องจริงนะฮะตำรวจปฏิเสธไม่ได้ครับ เมื่อมันเรื่องจริงเนี่ยตำรวจมีหน้าที่ไกล่เกลี่ยซะนะผู้กำกับสภ.เมือง แพร่นะฮะต้องไปไกล่เกลี่ยให้เจ้ามือจ่ายลูกค้าซะ เพราะว่า คือเส้นเลือดใหญ่ของคุณนะในการที่คุณรับเงินรับทองเรื่องส่วยผมบอกเลยว่าเรื่องนี้มันเรื่องจริงนะฮะปฏิเสธไม่ได้ นะผมพิสูจน์ไม่ได้ก็จริงแต่มันเป็นเรื่องจริงที่มีอยู่จริง และก็ถ้าหากนะครับ ไม่มีการจ่ายส่วยมันอยู่ไม่ได้หรอกครับนะพี่น้องครับวันนี้ออกมาพูดมาคุยในประเด็นที่พี่น้องประชาชนสงสัยว่ากรณีเราเป็นลูกค้า แทงหวยเถื่อนเราถูกดำเนินคดีไหมแน่นอนครับเรามีความผิดเราเป็นผู้เล่นหวยเถื่อนเรามีความผิดนะครับแต่โทษเนี่ยจะน้อยกว่าคนเป็นเจ้ามือ วันนี้เจ้ามือโดนสองเด้งครับหนึ่งจัดให้มีการเล่นพนันโดยไม่รับอนุญาต นะและก็โดนข้อหาฟอกเงิน นะฮะสำหรับตำรวจที่ไม่เป็นดำเนินคดีกับเจ้ามือและลูกค้าก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดไป พี่น้องครับวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามโชติมีสิ่งดีๆด้านกฎหมายและเป็นประเด็นที่จะให้สังคมนั้นสูงขึ้นก็ออกมาพูดมาคุยส่วนใครฟังแล้วเห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและเป็นประเด็นข้อกฎหมายที่ควรที่จะนำเสนอให้พี่น้องประชาชนรับรู้ก็ช่วยแชร์กันออกไป พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดไม่ว่าเราอยู่ในตำแหน่งอะไรเป็นพ่อค้าประชาชนชาวไร่ชาวนาเกษตรกร หากเราคิดดีพูดดีทำดีก็เป็นพื้นฐานของคนดีแล้ววันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติในฐานะทนายความนักกฎหมายมหาชนและในฐานะนักการเมืองที่ยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้สวัสดีครับ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงด งาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโกรธสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน